สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเดินอย่างถูกวิธีและอธิบายถึงขั้นตอนต่างๆของการเดินนะครับ การเดินที่ถูกวิธีนะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ แบบในคลิปเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ขณะเดินตาต้องมองไปข้างหน้านะครับ ศีรษะและลำตัวตั้งตรงไหล่สองข้างอยู่ระดับตรงนะครับ ข้อที่สองนะครับ เรื่องแขนนะแขนต้องสลับซ้ายขวานะครับ ขณะเดิน และข้อที่สามนะครับ จังหวะความเร็วในก้าวเท้าสม่ำเสมอตลอดระยะทางที่เดินนะครับ ข้อที่สี่นะครับ เวลาเดินนะครับ ให้ส้นเท้าสัมผัสพื้นนะครับ เพื่อรับน้ำหนักตัวก่อนปลายเท้านะครับ ก้าวเท้าออกไปประมาณครึ่งก้าวให้ส้นเท้าแตะพื้นแล้ว ถ่ายน้ำหนักตัวไปที่ฝ่าเท้าเหยียบพื้นให้เต็มฝ่าเท้าครับ ส่วนขาอีกข้างเมื่อกำลังจะย้ายให้ยกส้นเท้าขึ้นถ่ายน้ำหนักตัวลงไปที่ปลายเท้ากดพื้นไว้นะครับทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆตลอดเวลาที่เราจะเดินนะครับ ในเรื่องต่อไปนะครับ การเดินอย่างถูกวิธีนะครับ จะใช้เกี่ยวกับทุกส่วนของร่างกายเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคอคอนั้นต้องตรงนะครับ แล้วก็ส่วนของลำตัวก็อาจจะปล่อยสบายได้บ้างครับ แต่ว่าลักษณะต้องไปในทางตรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของเข่านะครับ เข่าก็จะเป็นการส่งแรงนะครับ ให้เราสามารถเดินได้นะครับ แล้วก็ส่วนของในเท้านะครับ คือใช้ส้นเท้าในการเดินก้าวนะครับ แล้วก็ใช้ปลายเท้าในการรับน้ำหนักครับ